กัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับนะกัดแล้วครับท่านผู้ชมอู้ช่อนบิน สวัสดีครับน้านะ ไม่มีที่ไปครับวันนี้ เข้าหมายเดิมครับ ไม่มีที่ไปแล้ว หาไม้ไม่เจอ ทำไม้เดิมก่อน จะมีสักสวบไหมจะมีสักสวบไหมวันนี้ ไปดูกันครับ กัดไม่โดนใกล้ๆเลย กัดแล้วครับ ท่านผู้ชมอู้ช่อนบินโอ้โห หลุด อะไรวันนี้ โดนแล้วครับ ช่อนครับช่อนหนองหารครับ ตัวแรกครับนี่ ไซส์พอได้ครับไซส์สวยอยู่นะครับ ปลดปลาก่อนนะครับ กัดแล้วครับ ช่อนป๊อกช่อนป๊อก นี่มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับนี่ ช่อนป๊อกครับเก็บปลาก่อนครับ ช่องอย่างสวยครับ แต่ลมแรงไปหน่อย ดูนกครับ โอ้โหไม่รู้มาแต่ไหนครับ โคตรสวยเลยครับ ตกปลากันต่อครับ สวยอยู่นะครับนะ ช่อนครับ นี่ครับ นี่ครับช่อนหนองหารครับ ใสสวยครับตัวนี้ ลืมเปิดกล้องไปเลย จับยากแท้ จับยากแท้ นี่ นี่ครับนี่ ใสสวยครับ นี่ ลืมเปิดกล้องครับเปิดไม่ทันครับ เก็บปลาก่อนนะครับ ปลาขึ้นมาจิบน้ำเลยครับ กัดแล้วครับนะ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับช่อนหนองหารครับไซส์สวยอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ ไซส์สวยๆครับ ดูกบยางครับ นี่ครับกบยางครับกบยางแนบรัวครับเต็มปากเลยครับ เก็บปลาก่อนนะครับ กล้องไม่ทันครับนะ มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ มาครับนี่มาอีกแต้มแล้วครับใสสวยๆครับช่อนหนองหารครับ กับกบยางแน็คลัวนะครับ นี่ครับนี่เต็มปากเต็มคำ ปลดปลาก่อนนะครับ กัดแล้วครับกัดมากัดแล้วครับ มา ใช้สวยอยู่นะครับนี่ครับ นี่ แดดเดียวครับ ปลดปลาก่อนนะครับ กัดแล้วครับนะ ใช้พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ กบยางแน็คลัวครับ นี่ นี่ครับ ปลดปลาก่อนนะครับ ลงสวยๆแบบนี้จะมีตัวหรือไม่ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับโอ้โหช่อนบินครับ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นี่มาอีกตัวแล้วครับ นี่ไซส์สวยๆครับ ไซส์แดดเดียวครับ เก็บปลาก่อนนะครับ มาดูปลารวมวันนี้ครับ เวลาหลังเลิกงานครับ ดูครับจะได้สักกี่แต้มครับ มีเวลาน้อยครับ ไงครับนานูครับ
ก็
นี่ครับ นับดูครับกี่แต้มครับ
2 4 6 8เอาเพิ่มเหรอ2 4 8 10 12 14 16 18 20 22 23
23แต้มนะครับ
24 ตัวครับ
24ตัวครับมีเวลาน้อยครับ หลังเลิกงานครับ
3 ชั่วโมงครับผม
3 ชั่วโมงหลังเลิกงานครับ พอได้ผลอยู่นะครับ มีอะไรฝากงานน้ำไหมครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ มีเวลาแค่3 ชั่วโมงทำได้20 กว่าตัว ไซส์กำลังสวยแล้วครับ
ใส่ปลาครับ
ไซส์ปลากำลังสวยฮะ ปลา เป็นตัวสวยไซส์นี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ